สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ ป๋าเหลิมคนสร้างทางครับ วันนี้เราอยู่อู่ซ่อมรถครับ MP Civil ครับ มาชมการดัดบังโคลนครับ นะครับ กำลังใช้แก๊สเป่าอยู่เลยครับ ล้อหลุดครับ บังโคลนเบี้ยวครับ กำลังใช้แก๊สเป่าครับ มาชมกันเลยครับ ฝากกดไลค์ติดตามกันด้วยครับ นี่ครับ เป่าครับ เบาๆ ครับ ทำการแสดงโดยช่างเตอร์ครับ นี่ครับ ลูกพ่วงครับ ซ่อมรถบดครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศในอู่ครับ มาชมฝั่งนี้บ้างครับ ต้องใช้แก๊สเป่าดัดเอาครับ เบี้ยวครับ ล้อนี้หลุดครับ หนึ่งเส้นครับ ไม่รู้หลุดอยู่แถวไหนครับ กระเด็นบังโคลนบุบเบี้ยวขึ้นบนเลยครับ ต้องมาดัดใหม่ครับทีนี้ครับ นี่ครับ ช่างเตอร์จัดให้ครับ คอยห่างๆ กันครับ แก๊สมันแรงครับ แก๊ส
เออ เรื่อง ว่านี่ เขาก็อย่างน้อย ได้อะ เบอร์เลย ตกแต่ง ในการดำเนินยืดออก ในแป้นนั้นยืดออก เนี่ย แต่แป้นนี่มันยืดออก
วิเคราะห์อยู่ครับ วิเคราะห์อยู่ ฝั่งนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ทรงมันครับ ก็จะประมาณนี้ครับ พอใช้ได้ครับ นะฮะ กำลังใช้แม่แรงดัดดันข้างบนครับ เหล็กครับ ยังไม่ค่อยได้ทรงเท่าไหร่ครับ
ดึงห้างมือไม่เอาออก
ย้อนแสงนิดหนึ่งครับ
อย่างเงี้ย เฮ้ย ไม่ตายแล้ว เนี่ยแต่ว่าก่อน แต่เดี๋ยวมุกมันย่างอยู่เลยใช่
เครื่องครับพามาชมเครื่องครับ เครื่องคันนี้ครับนี่เบอร์2ครับ ยกใหม่ครับ ยกใหม่ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ คันโน้นก็ซ่อมกระบอกแกนไฮดรอลิกครับ แกน เลี้ยวครับ คันนี้ยกเครื่องใหม่ครับ เหลี่ยมๆครับ อีซูซุ หม้อน้ำก็ใช้ได้อยู่ครับ อีซูซุแผ่นเพจ เจแปน นี่ครับ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆครับ
เป้าเรื่องแต่จะบอลไปได้ยังไงจำได้อย่างนี้
โอ้ เผาอีกแล้วเผาอีกแล้ว นะครับ ไฟลุกแล้วครับต้องเป่าแก๊สครับ ดัดบังโคลนครับ ช่างเตอร์จะได้ครับ ฝากกดไลค์กดตามด้วยครับป๋าเหลิมคนสร้างทางครับ ชมฝั่งนี้กันครับ นี่ ควันคลุ้งเลยครับ ไหม้แล้วครับ ไฟไหม้แล้วครับ ไหม้แล้วครับ มาชม บรรยากาศด้านนี้ดีกว่าครับ ฝั่งโน้นย้อนแสงเกินไปครับ ฝั่งนี้ดีกว่าครับ ต้องดัดไปเรื่อยฮะ ให้ตรง
อันแบบนี้ นี่ข้างมันนี่ นี่อันนี้ล็อกอยู่นะ ล้มเลยนะ
วิจัยครับ วิจัยก่อนครับ จะเอาแบบไหนครับ
นี่ตรงนี้
เดือด เดือด
หนีบได้ไหม หนีบไล่มาจากข้างบนนี่เหรอ เพราะว่า
เป็นหางพ่วงครับ ตัวนี้ครับ หางพ่วงครับ
ทำได้แล้ว เอาได้มุมหนึ่งเลย
เผาอีกแล้ว ยาวตัดสั้นต่อครับ ตามสเต็ปช่างครับ ยาวตัดสั้นต่อครับ
เรื่องแค่เรานิดนึง
แต่ไปช่วยมันดึงหน่อยเลย เพราะว่า
ไม่ควรเลยวะ
โอ้ไงครับ ดัดแล้ว
ไปตรงนั้นเลยมันเข้าไป เป็นล็อกมัน
นี่ครับ ต้องใช้ความรุนแรงครับ
เอาเย็ดออกก่อน เย็ดเอาเย็ดมัน ก่อนเลย
ต้องเคาะทีละนิดครับให้มันเข้าทรงครับ
นี่มากเลย
ได้คอนทุบเลย ทุบลงเข้าใจ
อัดคนละ
มันเราเชื่อมแล้วนี่
มันไม่กล้าตีนะ จะด่าแต่แล้ว เอาความมันนี่มา อีกแบบนี้นะ
เอาไงครับ ยังไม่ได้ทรงครับ
เอาเลย นั่นลุง นี่ไปนั่ง ก็ไปเลย
เคาะอีกแล้วครับเคาะอีกแล้ว
การบอกว่าอย่างแม่ที่นี่ นี่แหละลุงเนี่ย
ตรงนี้
ลุงเนี่ยกล้าไปเลย เรื่องอะไรเรื่องอะไร อยากเรื่องยังอ้วน
ถึงคิวลูกไอเคแล้วครับ มาน้ำครับเจ้ามาน้ำ
อืม ไอ้ควาย
ได้เป็นนั้น ลบได้ลบ
มันต้องเร็วขึ้น
ว่ามันบางได้เลยนะ
ลง
เอาไปเอาไป เดี๋ยวตรงนี้ยืดนะ ห้าคน คนนั้น มาเอา ไหนก่อนกูวะ ก็หยิบไม่ หลับเอ๊ะ ยืด
ส่งได้ครับ พอได้ครับ ได้ เคาะนิดหน่อยครับจัดทรงนิดหน่อยครับ
เอาปาก ได้ทั้งถุง เรามึงต้องไอ้มันรู้จักคนเลยแต่การตายเจอไม่เลย มึงต้องแก้รอ
เชื่อมครับมาดูตอนเชื่อมครับ ต้องเกี่ยวก่อนนะครับก่อนจะเชื่อมครับ ขัดก่อนนะครับ ช่างเตอร์รับจบมานานแล้ว ฝั่งนี้ครับ ย้อนแสงครับไม่ค่อยชัดครับมืดครับฝั่งนี้
กลางหน้าเลยเดี๋ยว
เหล็กไหม
อย่างมาว่าอยู่เล็ก
ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ ป๋าเหลิมคนสร้างทางครับ